ฮัลโหล สวัสดีครับกับไมค์ครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวภาคนี้เราอยู่กับ minigame ที่ชื่อ Bedwar กันนะฮะ Bed ก็คือเตียงนอนนั่นเอง เอ่อ จุด เข้าไปเยอะฮะ บล็อกทราย เราจะไปยึดกลางกันดีกว่า ไอ้ห่า บักแล้วมึงยังจะไม่ช่วยกูยังมาขโมยของตัวอีก อ้าว หาย กันไว้ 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 เราป้องกันไว้อย่างดีที่ โอ้ย โดนตีหล่น โอ้ my god มีไอรอนให้เราโดไหม โอ้โห เตียงนอน เตียงนอนนี่ไม่ต้องกันเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นเตียงนอนที่โล่งเลยฮะ ไม่มีใครช่วยกันเลย โอ้ my god เอ้ย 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 ตึ๊บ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  โดแป๊บ เพื่อนหายไปไหนมาเนี่ย หรือว่าล่องหนอีกแล้วเนี่ย ตึ๊บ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  ทำไมผมเห็นเพื่อนแค่คนเดียวฮะ นี่โดเลย ใช้ดาบหินกับ สติ๊กไม่พอ เพื่อนกูตายเพราะอะไรวะ เดินตกแน่เลย <coughs> ข้าวนี่ไม่ต้องกินเราเดินได้เลย ไป เป้าหมายอยู่ข้างหน้าอยู่ใต้ดินด้วย หุยโอ้ shit โอ้เลยเลยเลยจะมีชีวิตรอดไปไหมกูจะมีรอดชีวิตรอดไปไหมไอ้สตีฟมึงตายแน่หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายโอ้ my god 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 ไม่ได้ใส่ชุดก่อนนะกูไม่ได้ใส่ชุดก่อนนะมึงอ๋อชิบหายตีกูอีกทำไมผมไม่เห็นตัวมาเล่าโอ้ my god อีกแล้วครับท่านเอาสีเขียวกับสีแดงอยู่ข้างล่างทำไมตูมองไม่เห็นวะตูตาถั่วโอ้แพ้อีกแล้วเออเฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมาสีเขียวมาเออเอาหาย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 สตีฟหายสตีฟคุงสตีฟคุงสตีฟคุงสตีฟสตีฟคุงสตีฟคุงสตีฟนายเป็นอะไรสตีฟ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  stop stop นายจงจะชื่อ stop ซะนายไปเปลี่ยนชื่อชื่อ stop แทนโอ้ยกระเด็นโอ้สตีฟมันโหดจริงๆนะฮะมันวิ่งเข้ามาบวกเลยนะเนี่ยเอาอาหารไปด้วยน่ามีแคนตัดได้ไงวะเมื่อกี้ผมจะบินได้แล้วฮะจะกลายเป็นนกแล้วเราควรใส่เกราะด้วยคาปิดอีกแล้วตูแล้วก็ pickaxe ด้วยฮะไปไฟกันเลยนี่เสื้อไม่ใส่เว้ยหนาวโอ้ตูได้ดาวแล้วตูได้ดาวเย่ทีมสีแดงถูกทำลายแล้ว เจสันแล้วเจสันนะเจสันเจสัน บวกนะมึงบวกบวก โอ้ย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 แหลกเว้ยแหลกเว้ยแหลกเว้ย ตีมึงตีมึง โอ้แผ่นตัด กินน้ำเลยโอ้โอ้ อ่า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 อย่าอย่าอย่าแหลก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  อย่าอย่าอย่า รอเลือดรีก่อนนะฮะ เลือดจงเต็ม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  ห้ามทุบบล็อกด้วย สีเขียวถูกทำลายแล้ว ไปสู้มึงไอ้สตีฟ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  สตีฟนายเกียนวะ สตีฟเราได้ข่าวว่านายเกียนเหรอ ไอ้ยา โอ้ my god ไอ้เออ เหลือเธอแล้วนะสาวน้อย อ๋อเราก็ฟาร์มได้แบบรัวๆกันเลยนะฮะ ตึ๊บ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  กินแป๊บ กินตอนหน้า เอ็ม ซี ด้วยอะ ไป ไปเตียงต่อไปกันเลย โอ้ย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  oh my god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  ติดติดติดบั๊กติดบั๊กตูติดบั๊ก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 โอ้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  โอ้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 ของอยู่ข้างหน้าแท้ เหลืออีกสีเดียวอีกสีเดียว อีกสีเดียวอีกสีเดียวมันมีเกาะเพชรแต่มันไม่ใส่ฮะ มาตอนนี้ผมใส่แทนเลย อู้เกาะเพชรทั้งสองตัวเนี่ยสลามบอล ไม่ใช่ดิสโนว์บอลนี่มา เฮ้ยโดนหลอกมึงนี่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  ตายซะไปเออ เฮ้ยเยอะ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  เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนตัว ฮะ เฮ้ยโอ้ของตั้งเยอะแยะนะ เหลือสีเดียวแล้วน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินไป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  เอ่อแบตผมจะหมดแล้วนะฮะ ฮัลโหล ตูไม่ยอมแพ้เว้ย ไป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  ไปฟาร์มของแป๊บนะฮะ อันนี้คือทีมที่ผมทำลายไปมี อู้ ได้มาตั้งแปด โอ้ double จะรวยนะฮะ โอ้ my god ผมทำกอเพชรใส่ก่อน ใช่ สมบูรณ์แบบ pickaxe กระจอกกระจอกอะ ตูไปไม่ถึงเตียงสักทีนะไอ้กระจอกเนี่ย เออ pickaxe ด้วยเร็ว อาหารเรียบร้อย stick stick ไม่ใช่ชุดเกราะ stick stick ไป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 ครบแล้ว เอาลืมลืมลืมบล็อกซ้ายฮะบล็อกซ้ายบล็อกซ้ายบล็อกซ้าย เร็ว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 แข่งเวลา ผมจะไม่ยอมแพ้ฮะผมผมต้องชนะ งานนี้ฮะอยู่ที่ผมแล้ว เออยี่สิบสี่บล็อกไปยี่สิบสี่แล้วไปไปไป วิ่งไปวิ่งไปเร็ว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 เอากระโดดไม่ถึงเอาซ้ายเบี่ยงซ้ายฮะวิ่งต่อ ปึ๊บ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  ไอชิปเป่งแล้วมันมีธนูนี่วะ โอ้ ฮัลโหลข้างล่างมีทองไหม โอ้ double จะรวยนะฮะ โอ้ my god เอาติด bug โอ้ my god ติดบ่อยเหลือเกิน เออแล้วตู้จะขึ้นไปยังไงอ๋อมีทางขึ้นอยู่เฮ้ยเฮ้ยอะอะจะชิชะ หัวติด หนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งสอง เออ เอาอีกแล้วเหรอตู้เอาอีกแล้วเหรอตู้ เพื่อนช่วยด้วยเฮลมีทองตรู เออโหเพื่อนไม่ต้องช่วยแล้วเพื่อนมาช้าเกินไป เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วฟันกระจะเป็นจริง ไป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 ไอ้ เอ้ยเอ้ยโอ้สายดิเออ ไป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  นี่ฐานค่ายฐานตรูดีวะ ต้องกลับไปสีเขียวด้วยนะ โอ้ my god ติดแคนตัด โอ้ สโลว์ด้วยยาแมงมุม สุดยอด เออ วิ่งกลับไป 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 นี่มันทานสีแดง โอ้ เข้าทุกสีเลยวะวันนี้ โอ้ย ดับเบิลจะรวย เอาบล็อกทรายเพิ่ม แล้วเราก็มาซื้อธนูเพิ่มด้วยฮะ ซื้อลูกธนูครับ yes ชนะ เอ่อ รอชีวิตผมหายไปได้ไงเนี่ย ไม่ to be continue เองแล้วกันนะ เอ่อ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ฮะ สวัสดีครับ บาย อ้าว